ไว้ให้พวกข้าราชการคนที่ไม่เคยเป็นอย่างเช่นข้าราชการใช่ไหม ข้าราชการไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองอ่ะ ทหารข้าราชการ ข้าราชการทหารข้าราชการพลเรือนทั้งหลายสมัครสบายฉลุยเลยหรือจะจองไว้ส่วนนี้ เอ็น จี โอ ไม่เป็น นั่นน่ะเพราะคนที่จะมาสมัครได้ก็จะเป็นคนเหล่านี้ แต่ชาวบ้านทั่วไป ที่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง หรือว่า ไปสมัครอบตอบจอะไรต่างๆเอ้าเป็นไม่ได้ นี่ คุณเขียนรัฐธรรมนูญนี้ กีดกันการเมืองในระบอบประชาธิปไตย และบ่อนทำลายชัดเจนยังไม่ต้องไปบทไหนเลย เอาแค่ข้อนี้เรามาดูกลุ่มอาชีพ คือเขาบอกว่าเรียนรู้เนื่องจากความคิดที่ว่า กลัวว่าคนสมัครวุฒิสมาชิกนั้นเนี่ย จะมาจากฐานการเมืองของพรรคการเมือง แล้วพอจะบอกเป็นกลุ่มอาชีพเช่นสถาปนิกทนายหมอ ก็กลัวว่าทำไม่ได้มันเยอะ อย่างที่พันธมิตรเคยเสนออย่างที่กปปสเคยเสนอเพราะดังที่ท่านบอกแล้วว่า บางอาชีพนั้นเนี่ย มีสมาคมถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ตั้งหลายสิบสมาคมแต่บางอาชีพไม่มีเลยสักสมาคม ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และถ้าเอาตามอาชีพแบบนั้นก็อาจจะมีคน อุปโลก ตัวเองขึ้นมา เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการ จัดเป็นกลุ่มสังคมไม่ใช่กลุ่มอาชีพเสียทีเดียวแบบที่เขียนนะคะ ท่านผู้ชมลองดูเดี๋ยวจะวิเคราะห์ ว่าที่มาของวุฒิสมาชิกเมื่อกี้เราพูดข้อห้าม ตอนนี้เขาบอกคุณสมบัติ จะต้องเป็นคนที่ มีความมีประสบการณ์ มีความเชี่ยวชาญซึ่งดิฉันคิดว่า คงจะต้องทะเลาะกันน่าดู นะฮะเพราะว่า คุณสมบัติเนี่ย หลายคนก็บอกว่ามันต้องผ่านมาดิฉันมอง มองข้อสามการแบ่งกลุ่มบุคคลจากทุกภาคส่วน อ่านให้ท่านผู้ชม ฟังอีกทีหนึ่งก็คือว่า อ่า อันนี้แบ่งบุคคลออกเป็นกลุ่มต่างๆเพื่อเปิดโอกาสให้คนที่มาสมัคร สามารถมาได้อย่างกว้างขวางไม่ใช่มาจากองค์กรอย่างเดียวก็คือ สมัครส่วนตัวได้ ใช้หลักการแบ่งกลุ่มโดยคำนึงถึงความสอดคล้องกับอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาเป็นองค์ประกอบด้วย เพื่อให้ได้กลุ่มคนที่มีแนวคิดที่สามารถสะท้อนกลุ่มคนดังกล่าวได้ เพราะฉะนั้น วุฒิสภาจึงควรมาจากตัวแทนทุกกลุ่ม อันนี้เป็นข้อเขียนของเขาเองนะซึ่งต้องการมีการกระจายกลุ่มให้ทั่วถึงมากที่สุดนะคะ ในการแบ่งกลุ่มไม่ควรคำนึงถึงตัวแทนที่ต้องมี สัดส่วนครบ นะคะแต่ที่ฉันมองว่าอันนี้เขาจะมีการเขียน เขาเรียกว่ากฎหมายรองอีกทีหนึ่ง นะฮะว่าถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญนั้นเนี่ยต้องทำงานมานานเท่าไหร่ นะในนี้ดิฉันยังไม่เห็น นะการกลั่นกรองอยู่ในข้อสี่อีกอันหนึ่งเขาบอกว่า ให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ หรือทำงานในด้านที่สมัครมาไม่น้อยกว่าสิบปี ไม่น้อยกว่าสิบปี หรือเป็นผู้ที่มีลักษณะตามเกณฑ์และเงื่อนไขที่จะได้นำบัญญัติไว้ในกฎหมายลำดับรองซึ่งเรายังไม่เห็น แต่ชั้นต้นก็บอกต้องทำงานด้านนั้นมาสิบปี ไม่จำเป็นต้อง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี แต่ตรงว่ามีประสบการณ์สิบปีแล้วก็เงื่อนไขที่ต้องบัญญัติไว้ในกฎหมายรองอันเนี้ยกฎหมายรองดิฉันไม่เห็นแต่ดิฉันว่า ต้องมีข้อโต้เถียง พูดง่ายๆว่าถ้าเขาเป็นกรรมกรเขาต้องเป็นกรรมกรมาอย่างน้อยสิบปีหรือยังไง อ้าวเรามาดูตามผังนะคะ อันที่หนึ่ง เป็นกลุ่มคน ที่มีความเชี่ยวชาญนะแล้วต้องทำมาแล้ว สิบปีนะ ด้านการบริหารความมั่นคงหรือการต่างประเทศสไลด์มาเลยนะคะ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองด้านกฎหมาย นะคะ ก็หมายความว่าต้องทำงานด้านกฎหมายมาหรือกระบวนการยุติธรรม ด้านการบริหารข้าราชการด้านความมั่นคงถามว่าชาวบ้านเนี่ยจะอยู่ตรงด้านการบริหารหรือความมั่นคง บริหารความมั่นคงหรือการต่างประเทศดิฉันถามหน่อยว่าจะมีใคร นอกจากเป็นอดีตข้าราชการทั้งสิ้น ด้านบริหารอาจจะมีคนที่อยู่ทำงานเอกชนด้วยหรือเปล่าก็ต้องเป็นบริษัทใหญ่ๆแล้วก็ต้องทำงานมาไม่ต่ำกว่าสิบปี มาข้อสองด้านกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรม อันนี้ก็ต้องเป็นอดีตข้าราชการหรืออย่างเก่งก็จะอาจจะมีทนาย ซึ่งก็ต้องคุณก็เป็นทนายหนุ่มก็ไม่ได้ ก็ต้องผ่านมาแล้วสิบปี อันที่สามด้านบัญชีการเงินการคลังหรืองบประมาณ นะคะ ฟังชื่อก็รู้ ว่าต้องเป็น เจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือเป็นอดีตข้าราชการที่ทำงานด้านนี้สามข้อ อดีตข้าราชการเป็นหลักหมดข้อสี่ด้านการศึกษาหรือวิจัยอาจจะได้ครูมาส่วนหนึ่งในข้อสี่ นะคะอดีตครูก็อยู่ในข้อสี่ ห้าด้านการสาธารณสุข ก็เป็นหมอเป็นพยาบาล ไม่รู้ว่าอสมจะได้ไหม ข้อหกด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชาวบ้านเป็นไหม ไม่มี เจ็ดด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมการแสดงหรือการกีฬา อันนี้ก็เรียกว่าอาจจะเป็นยำยำใหญ่สักหน่อยหนึ่ง ด้านศาสนาเนี่ย หลวงพี่ นะ เพิ่งศึกมาได้ไหม อะไรอย่างนี้นะคะหรือการกีฬา อันนี้ก็อาจจะมีความหลากหลายสักนิดหนึ่ง ตั้งแต่ดูมา ที่เรียกว่าจะหลากหลายหน่อย ก็มีข้อเจ็ดข้อเดียว แต่ท่านผู้ชมลองดูนะ ที่ชาวบ้านหรือว่าประชาชนอาจจะแต่นี่ไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย ข้อแปดด้านกสิกรรมหรือป่าไม้ งั้นก็แปลว่าเจ้าหน้าที่ ที่ทำงานด้านกสิกรรมหรือป่าไม้ไม่ได้พูดว่าเป็นเกษตรกรนะคะ ก็แปลว่าอดีตข้าราชการที่เคยอยู่กระทรวงเกษตร นะ ทำงานด้านป่าไม้ก็มาสมัครได้ เพราะว่า คำว่าป่าไม้เนี่ยชาวบ้านอะไรจะไปทำป่าไม้อ่ะ มีไหม ไม่มีอ่ะอยู่ในป่าก็อยู่ไม่ได้ เพราะนั้นเขียนป่าไม้กับกสิกรรมนี่ก็เขียนให้อดีตข้าราชการทั้งนั้น มาข้อเก้าด้านปศุสัตว์หรือประมง นะ ก็ชาวบ้านที่จะมา สมัครเป็นวุฒิสมาชิก ในด้านปศุสัตว์หรือประมงเนี่ย แดนก็ว่ายากอยู่ดี นะ มาข้อสิบอ่ะเพิ่งมีลูกจ้าง ผู้ใช้แรงงานองค์กรลูกจ้างหรือองค์กรนายจ้าง อันนี้เป็นข้อสิบนะแต่ว่ามีทั้งลูกจ้าง แล้วก็นายจ้าง นะ ข้อสิบเอ็ดด้านคุ้มครองผู้บริโภคการสื่อสารและสื่อสารมวลชน อันนี้แปลว่าสื่อ แล้วก็พวกกลุ่ม เอ็น จี โอ ที่ทำด้านคุ้มครองผู้บริโภค ก็เข้ามาร่วมได้ สิบสองด้านการประกอบธุรกิจการค้าหรือการธนาคาร นะอันนี้ ก็เป็นภาคเอกชนขนาดใหญ่ทั้งสิ้น สิบสามด้านการประกอบอุตสาหกรรม นะ อันนี้ อันแรกก็คือทุนการค้ากับทุนการเงินสิบสองนะ สิบสามก็คือทุนอุตสาหกรรม สิบสี่ด้านการประกอบวิชาชีพ หมายความว่าอะไรดิฉันก็ตามความเข้าใจดิฉันก็คือเช่น คุณอยู่องค์กรของสถาปนิกองค์กรของวิศวะองค์กรแพทย์ นะต่างๆเป็นต้นซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ชาวบ้าน สิบห้าด้านสิ่งแวดล้อมผังเมือง ที่อยู่อาศัย หรือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ดิฉันไม่เห็นว่าชาวบ้านจะเข้ามาอยู่ในข้อสิบห้าได้ตรงไหนสิ สิบหก ด้านทรัพยากรธรรมชาติหรือพลังงาน อันนี้นี่ก็ ชาวบ้านก็ไม่ไม่สามารถจะมา มามีส่วนร่วมได้ นะสิบเจ็ดด้านองค์กรชุมชน ข้อสิบเจ็ดด้านองค์กรชุมชนนี้ก็เท่ากับเป็นองค์กรที่พวกท่านไปจัดตั้งไว้แล้ว เช่นองค์กรที่ขึ้นกับองค์กรพัฒนาชุมชน เป็นต้น หรือองค์กร ที่ตระกูลสอได้ไปจัดทำเอาไว้ หรือองค์กรที่กลุ่ม พยายามทำงานประชารัฐไปจัดทำเอาไว้หรือที่ เอ็น จี โอ ไปจัดทำเอาไว้ ซึ่งอยู่ใน แนวคิดของตระกูลสอหรือว่าแนวคิดของ อ่าดิฉันใช้คำว่าชุมชนาธิปไตย หรือว่า อนาธิปไตยของชุมชนนี่แหละมาข้อสิบแปด พูดง่ายๆว่าเป็นองค์กรชุมชนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั่นแหละเอางั้นก็แล้วกัน อาจจะมีของประชาชนทั่วไปบ้าง นะ แต่ไม่มากข้อสิบแปดด้านผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสหรือสตรี นะ ในนี้ใช้คำว่าเฉพาะตัวผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสหรือสตรี ก็มารวมอยู่ในข้อสิบแปด ข้อสิบแปดมันก็ก็โอเคหนึ่งข้อเดี๋ยวดูนะข้อสิบเก้าด้านผู้ประกอบอาชีพอิสระ อันนี้ก็อาจจะหมายถึง เอส เอ็ม อี ยี่สิบด้านประชาสังคม ข้อนี้ให้ เอ็น จี โอ เลยคำว่าประชาสังคมในแนวคิดของเขาก็คือ เอ็น จี โอ ดังนั้นเนี่ยให้เดียนวิเคราะห์นะ ว่าการแบ่งเป็นยี่สิบกลุ่มเนี่ย หนึ่งเอื้อประโยชน์ให้อดีตข้าราชการ อดีตทหาร อดีตข้าราชการทหาร ข้าราชการพลเรือน นะ แล้วก็ คนชั้นกลาง นะขึ้นไป ที่มีการศึกษา เช่นรู้เรื่องทำบัญชีเรื่องการเงินหรือครูครูก็ต้องจัดว่าเป็นคนชั้นกลาง เพราะนอกจากนั้นมันเป็นลักษณะเฉพาะ นะเช่น วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยชาวบ้าน จะไปอยู่ตรงไหน กสิกรรมหรือป่าไม้นะไม่ได้ใช้คำว่าเกษตรกรด้วย ปศุสัตว์หรือประมงก็แปลว่าข้าราชการก็ได้ประชาชนก็ได้ เพราะนั้น มีลักษณะชนชั้น กลุ่มอาชีพนี้ ที่ทำนะ เมื่อกี้ตรงข้อห้ามนั้นเนี่ยมีลักษณะ ไม่ที่ ทำลายระบอบประชาธิปไตย ข้อห้ามนะที่ว่าคนจะมาสมัครได้เนี่ย นะ คุณจะเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองไม่ได้ แต่พอ ในประเด็นนี้เนี่ยคุณสมบัติโดยตรงที่ไม่ใช่ข้อห้ามนั้นเนี่ย เป็นคุณสมบัติที่ทำเอื้อประโยชน์ให้กับ ข้าราชการ นะกีดกันนักการเมืองเพราะนักการเมือง คนที่เคยเป็นนักการเมืองคนเคยเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยสมัครไม่ได้อยู่แล้ว แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมีลักษณะชนชั้น เพราะว่ามีแต่ชนชั้นบนเท่านั้นจึงจะสามารถเข้ามาได้ นอกจากชนชั้น ถ้าเป็น ชุมชนก็จะเป็นชุมชนองค์กรอนุรักษ์นิยมและ เอ็น จี โอ นี่ดิฉันฟันธงเลย อย่างด้าน เอ็น จี โอ ข้อ ยี่สิบ ด้านประชาสังคม ก็แปลว่าเป็น เอ็น จี โอ อื่นยกเว้นข้อ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เพราะอะไร เพราะ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด มันก็เป็น เอ็น จี โอ สมัครได้อยู่แล้ว เพราะนั้น เอ็น จี โอ เนี่ยสี่ข้อ นะ สี่ข้อเลย ก็คือ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และ ยี่สิบ ยี่สิบ นี่ตรงๆเลยคุณเป็น เอ็น จี โอ อะไรก็ได้ นะคะ นี่คือ เดนฟันธงว่า ข้อห้ามและคุณสมบัติของวุฒิสมาชิกนั้นเนี่ย มีลักษณะเกลียดกลัวนักการเมืองพรรคการเมืองไม่สนับสนุนระบอบประชาธิปไตยที่มีระบบตัวแทน แล้วมีลักษณะชนชั้นเอื้อประโยชน์ให้เฉพาะชนชั้นและกลุ่มองค์กร ของแนวอนุรักษ์นิยมเท่านั้นที่สมัครมาได้ ทีนี้ ไม่ทราบว่าจะทันไหมนะคะ เอาสไลด์ต่อมาว่า แล้วจะได้มายังไงล่ะ สมมติคุณเป็นสมบัติยี่สิบข้อนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือประชาชน มาสมัครตามความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ หรือเคยทำงานด้านต่างๆยี่สิบกลุ่มอาชีพนะคะโทษนะคะ เนี่ยนะคะอันนี้ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งประชาชนก็ไปสมัครตามกลุ่มต่างๆนะที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ก็คือยี่สิบกลุ่มที่ดิฉันบรรยาย เพราะฉะนั้นในขณะนี้เราอยู่ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือแต่ละอำเภอ นะคะให้ประชาชนไปสมัครโดยไม่จำกัดนะคะ จากนั้นเนี่ยในขั้นตอนนี้เนี่ย พอจากนั้นเนี่ยพอได้ยี่สิบกลุ่มแล้วเนี่ยก็ให้คัดตัวแทนในแต่ละอำเภอ นะคะ เป็นตัวแทนแต่ละอำเภอแล้วเขายังไม่ได้บัญญัติกฎหมายรองนะว่า ในแต่ละอำเภอเนี่ย จะมีตัวแทน